วันนี้เราจะมาคุยกันถึง เรื่อง การสร้าง เหรียญ Ethereum นะครับ ซึ่ง tool ที่เราจะใช้เนี่ยชื่อ Geth นะครับ ตามโครงการที่ชื่อเรียกว่า Go Ethereum นะครับ Geth เป็นหนึ่งใน client ที่ผู้รันโหนดของ Ethereum ใช้มากที่สุดได้รับความนิยมมากที่สุดเนื่องจาก สามารถทำให้รันงานบนอินเทอร์เฟซของ JSON RPC ได้และมีผู้ใช้ยังสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆของโหนดนั้นได้ ด้วยเช่นการส่งธุรกรรมเป็นต้น นั้น Geth คืออะไร Geth คือ Command Line Interface ที่รันอยู่บน OS เกือบทุกรูปแบบนะครับ แล้วก็สามารถ ทำงานบน Ethereum ได้อย่างดีนะครับสามารถดาวน์โหลดได้จากไหนสามารถดาวน์โหลดได้จาก geth.ethereum.org/download นะครับเดี๋ยวผมลองรันให้ดู นะครับจะเห็นว่า ในเว็บไซต์นี้นะครับ ถ้าเราต้องการดาวน์โหลด tool ที่ ชื่อ Geth เนี่ยนะครับ ก็ได้อยู่ในหน้าต่างนี้นะครับใน เว็บไซต์นี้ก็จะบอกเลยว่าเป็นเวอร์ชัน 1.9.2 Release Note นะครับแล้วก็มีของบน Linux บน Mac OS บน Windows นะครับ แล้วก็ ตัว Document ต่างๆนะครับ ของผมใช้เป็น Mac OS นะครับผมก็จะดาวน์โหลดตัวนี้ส่วนท่านผู้ชมถ้าเป็น Windows ก็จะดาวน์โหลดตัวนี้นะครับซึ่งถ้าลองคลิกเข้าไปดูนะครับก็ใช้เวลานานพอสมควรเพราะว่ามันจะใหญ่นะครับก็ อยู่ในระดับ70 กว่าเมกนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึง การ ใช้ Ethereum Go ตัว tool ที่ชื่อ Geth ในการ แสดงการทำงานของ Bitcoin นะครับตั้งแต่การสร้างโหนด การจอยโหนดเข้าด้วยกันการทำ miner จนกระทั่งการ โอนเงินข้าม Account นะครับอย่างแรกในกระบวนการแรกนี้ผมขอเปิด3 Windows นะครับซึ่งก็จะใช้ tool ก็คือ Terminal ธรรมดา นะครับสิ่งที่เราจะทำในวันนี้ก็จะเป็นCommand Line นะครับ ทุกจอผมจะไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อ BC นะครับ หรือ blockchain นะครับ อย่างแรกผมไปที่ change ไปที่ volume นะครับ แล้วใน volume ก็จะมี Chetneti นะครับ ใน Chetneti ก็จะมีโฟลเดอร์ชื่อ BC นะครับ ถ้าเราลองนั่นดูก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ ตัวชื่อโฟลเดอร์นะครับ เช่นเดียวกันนะครับนี่ผมก็ไป volume slash chetneti นะครับ แล้วก็ BC นะครับ นั้นตัวทุกโฟลเดอร์นั้นตอนนี้ก็คืออยู่ที่ใน BC หมดแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราลอง dir แต่เผอิญผมใช้เครื่อง Mac นะครับ มันก็จะใช้คำว่า ls นะครับ ls คือ list นะครับ list ในโฟลเดอร์ BC ว่ามีอะไรบ้างนะครับโอ้เพอเอิญผมเคยมี node เก่าอยู่ผมขอลบก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นตั้งแต่ต้นว่าทำการสร้าง node ยังไงนะครับ ณ ตอนนี้โอเคเอาใหม่นะครับ ถ้าเรา list ในทุกหน้าต่างนะครับ ตอนนี้ก็คือทุกหน้าต่างก็จะมีเหมือนกันก็คือว่าจะไม่มี จะมีเพียงแค่เป็น geth.exe นะครับ ซึ่งเป็น executable file ก็คือเป็นไฟล์ที่ใช้รันกับตัว JSON ไฟล์นะครับ ซึ่งชื่อ genesis.json นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการสร้างสิ่งที่เรียกว่า node ก่อนนะครับ ก็จะมี node 1 2 3 นะครับ